ด้านนู้น มาดูไม้นั้นไปด้านนู้นเลย มายืนมายืนด้านผมอย่างนี้เห็นมัน
เห็นแล้วก็
ครับประมาณ ระบบ
ดูสิมันขายเสียหายตรงไหนบ้างเนี่ย เตอร์ทั้งหมดเลย โอ้เปียกเลย
แล้วอันที่ผมชี้อันนี้อันนี้สีอันนี้อีกหนึ่งตัวใหญ่ตัวแม่ตัวนี้ตัวเสือสายแล้วคน
ผมก็อยู่ในบ้าน ผมกำลังดูครับ เสียงลมวูว่าวูว่าผมก็ออกมายืนดู ผมมาทางไปทางโน้น ผมไม่เห็นในสังกะสีมันปลิวมาเนี่ย ผมไปทางโน้นหันกลับมาทางนี้เล้าไก่นั่นกรงไก่นั่นก็หาย อันนี้ก็หาย ต้นไม้ก็หัก เออ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับคุณตาครับ
ก็ตอนนั้นก็ยังยังไม่รู้สึกอะไร
พอมาเห็นแล้วเป็นไงครับ
โอ้ พอหลังลมจบลงตกใจเลย ไม่ใช่เรื่องเล็กนะนี่ก็ว่า
เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมครับคุณตาครับ
ไม่เคยครับ
ตั้งแต่อยู่ตรงนี้มากี่ปีกี่สิบปีแล้วครับ
บ้านเนี่ยมันผมปลดเกษียณมานี่มันสิบห้าปีแล้ว
อ๋อ ในรอบสิบห้ายี่สิบปีไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคย
ครับผมครับ